เอามือขยุ่มในข้าวแล้วคุณนายขา ทำไมคะแกะให้แล้วค่ะ อย่าไปเสียเวลาตรงนี้สิคะรีบกิน เออรีบกินใส่ปากก่อนโอเคค่ะ เดี๋ยวจะ หงายเก๋งอีกวันนี้เอาคุณนายไปอาบน้ำค่ะโอ้โหทุลักทุเล เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยยันเช้าเลยอ่ะอาการงงๆแล้ว วันนี้มีปลาต้มยำค่ะปลาทูต้มเขาเรียกต้มแซ่บแถวที่บ้านเรียกต้มแซ่บคุณนายไม่ใส่พริกนะคะ สองมือตะกุยแล้ว อย่าพึ่ง ไม่ต้องเลือกค่ะเลือกให้แล้วค่ะ เลือกให้แล้วคุณนายกินได้เลยนะคะเออ เลือกให้แล้วค่ะ เออกินได้เลยเอามะม่วงไหมไม่รู้เอาไหม เอานะ ชอบกินข้าวกับมะม่วง เดี๋ยวจัดการให้นะรอแป๊บ เอามะม่วงให้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณนายมื้อเช้าวันนี้ก็กระแปดโมงครึ่ง กินปะ อันนี้ช็อตที่สองค่ะช็อตแรก รอบแรกยังไม่มีมะม่วง ร้องหามะม่วง ถามเอาไหมเอา ปลาต้มยำค่ะนี่ต้มแซ่บค่ะ แกะเนื้อหนึ่งตัวกลางวันอีกหนึ่งตัวเย็นก็ค่อยว่ากับข้าวใหม่ กินสองมื้อค่ะวันหนึ่ง กินกระแสนจะทุลักทุเลวันนี้ข้าวสวยนะคะ ไม่ได้ใส่พริกอะค่ะให้คุณนายกินเปล่าๆอย่างนี้แหละ ต้มยำปลาทูอร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหมเออหน้าตาเหมือนไม่อร่อย <laughs> ยิ้ม อร่อยจริงอะเออเป็นกำลังใจกันหน่อย คนดูแลวันนี้ก็แย่บ้านหมุนค่ะ สู้กันไปโอ้โหฝ่าจะเอาคุณนายไปอาบน้ำได้ทุลักทุเล ไม่นอนค่ะเมื่อคืนนะเดินมาสองรอบคุณนายยังไม่นอนเลย ดูกล้องคุณนายมอคอนอ่ะอ่ะกินข้าวแหม พูดไปก็มองไปสงสัยต้องช่วยป้อนและเดี๋ยวคุณนายเป็นอื่นอ่ะ และจดจดจ้องจ้องอ้ำกินพร้อมมะม่วงเลย อ่ะเออนั่นแหละช้อนของคุณนายชุดหนึ่งของเราชุดหนึ่งเนาะ ดูไปด้วยก้าง สลับกันไปคนดูแลก็เมื่อคืนนี้ก็เฝ้าคุณนายไม่เชิงเฝ้าหรอก แต่เดินมาดูในกล้อง คุณนายก็ไม่หลับต้องปล่อยเลยอ่ะโอ้โหตีสามยังไม่หลับเลยทำเราไม่หลับไปด้วย มามองค้อน จริงมะ ออกมาก็คุณนายก็ นอนไม่หลับนอนไม่หลับให้ลืมตาอยู่ทำไมก็ไม่รู้ ตายเลยทำเราไม่หลับไปด้วยแล้วเราก็หลับยากยาก พอตื่นแล้วหลับยากเลยทีเนี้ย จะเพื่ออ่ะกินกินอ่ะให้คุณนายจุดจุดจ้องจ้องช้อนแต่ไม่ได้กินนะคะ จออยู่อย่างนั้นแหละ อ่ะเอานี่มะม่วงอ่ะ อ่ะอ้ามเออต้องกินเองมั่ง จะได้เก่งนะคะกินกิน อืม อันนี้ชุดก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แกะแพมเพิร์สดีนะยังไม่หลุด พาเดินไปอาบน้ำหน่อยกลิ่นฟุ้งไปหมดเลย ไม่ไหวจะขี่ไม่ไหวจ้ะไอ้นี่โอ้ยตาย เหนื่อย เหนื่อยด้วยน้ำหนักคุณนายเนาะเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้เหรอหนักนะเนี่ย แย่เลยคนดูแล กระดูกไปพร้อมคุณนายแล้ว โอ้ย สามสี่วันนี้ล้าเลยอ้ามอ้าม ร่างกายเราก็ตามตามไปติดๆนะคะ คุณนาย คนดูแลก็ป่วยนะคะสามสี่วันเนี้ย เฮ้ย สู้กันไปค่ะ เนี่ยเห็นอย่างนี้เหอะหมดนะคะเนี่ย หมด